คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกกี้หวานเจี๊ยบอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นเกมที่ค่ายโจ๊กเกอร์กันเนาะ เดี๋ยวทุกคนก็จะเห็นแล้วเกมของเขามากมายมาก วันนี้มุกจะเลือกเป็นเกม fire 88 นะคุณผู้ชม
Okay.
fire 88 เป็นยังไงเดี๋ยวรอไปลุ้นกันในเกมอีกทีนึงละกันนี่โอ้โห
Wow.
fire 88 เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนอื่นก็พาไปดูตารางการจ่ายกันก่อนเนาะแบบฉบับของมุกนะไป ตารางการจ่ายของเขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชมสัญลักษณ์นี้คือสัญลักษณ์ Y อันนี้ก็คือโบนัสนั่นเองแล้วก็รายการจ่ายตามนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยถ้าเราได้โบนัสเราจะน่าจะได้ลุ้นเหรียญอันเนี้ยเนาะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอไปลุ้นกันในเกมอีกทีนึงละกัน รายการจ่ายมี7วิธีโอเคไปเลยละกันวันนี้พกทุนมาที่ 2,000 นะคุณผู้ชมเดี๋ยวมุกจะเริ่มเบ็ดที่เอาน้อยๆก่อนละกันเนาะ21ละกันไป ใครเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเนาะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคุณผู้ชมเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของมุกนะเพราะว่ามุกอัปเดตคลิปทุกวันเนาะทุกคนจะได้รับชมอะไรที่สนุกสนุกหน่อย <laughs> สาระไม่มีอ่ะขอให้เป็นความสนุกอู้โบนัสขาดตัวเดียว โหเสียดายนะเนี่ยบวกมา9นะก็คือตารางการจ่ายใดๆของเขาตามนี้เลยนะทุกคนเนี่ยถ้าได้อันนี้มาก็จะเป็นตามด้านข้างซ้ายมือเลย เราไปเริ่มกันเลย เป็นยังไงทุกคนผ่านไปแล้ว3วันเนาะสำหรับเดือนนี้ ก็ ยังเขาเรียกว่าอะไรล่ะสถานการณ์โควิดของเราตอนนี้ก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเนาะคุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะ พกเจลแอลกอฮอล์ใส่แมสกันด้วยเนาะออกไปนอกห้อง นอกบ้านนั่นเองอู้เราได้โบนัสคุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห อันนี้คือ เราต้องเลือกเหรอ เลือกโอ้สีเขียว เอาไหนอีกเอานี้เหรอ เฮ้ยคุณผู้ชม อะไรมันจะดีเบอร์นี้ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้วอีกอันนึง โอ้เป็นน้ำเงิน อะไรต่อโอ้โหน้ำเงินโอ้โหไฟลุกไฟลุกไฟลุกเลย แดงเอา ยังไง น้ำเงินอู้เราได้เป็นน้ำเงิน3เหรียญแล้ว อู้ได้มา798คุณผู้ชม เฮ้ยดวงดีจ้าดดวงดีจ้าดเลย อู้เป็นวายมาเนี่ยคุณผู้ชมสัญลักษณ์วายคือมังกรตัวนี้นะ คุณผู้ชมเมื่อกี้เรา ดีมากเลยเนาะ เมื่อกี้เราก็มัวแต่บอกคุณผู้ชมไงว่าให้ดูแลตัวเองใช่ไหมเราก็ไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่คุณผู้ชมแต่ว่ามาเต็มหน้าเลย ดี ดีเหลือเกินโอ้โหเพชรย้อมอ่ะตานี้แต่เพชรไม่ย้อม <laughs> หัว สันหัวไปต่อนะคุณผู้ชมจริงๆเราบวกมา 800-900 แล้วนะโอเคแล้วนะ แต่ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปต่อเนื่องกันเนาะนี่วายมาอู้ไม่มีการจ่าย แอบเซ็ง ไปกันต่อนะครับหมุนไปเลยจุดจุดจุด หมุนไปเลย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> คุณแม่คุณแม่ อ้าวอู้เป็นวายมาคุณผู้ชมหูเสียดายนะบอกเลยว่าถ้าเพชรอยู่ตรงนี้นะ แตกยับยับ แตกยับยับ เอ้านี่เขาแรนดอมอะไรอะแรนดอมโอ้โหเสียดายเมื่อกี้นี่สีม่วงผ่านไปเนี่ยได้จำนวนนี้เลยนะเนี่ยจำนวน major เนาะคุณผู้ชม โอ้ my god โอ้โหโบนัส อู้อยู่ข้างบน โอ้โหถ้าลงมาอีกนะบอกเลยมีแต่อีกรอบนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชม คุณผู้ชม ขยับ bet ไหม ขยับ bet ละเราเหียอะไร ขยับไปเลย เป็น เท่าไหร่35เอา28อะ โอ้ ไปต่อ เอาสู่ โอ้ เสียดายอะเมื่อกี้โบนัสเขาไม่ลงมา ตริงอ่ะไปกันต่อนะ โอ้โบนัส โบนัส มุกบอกเลยถ้าโบนัสเข้าอีกเนี่ยมุกจะไม่พลาดแน่แต่รอบเมื่อกี้บวกมา700นิดๆอ่ะโอเคนะมุกว่า กับการที่เราเพิ่งมาไม่กี่ครั้งก็บวกไปแล้วอ่ะ เอาจริงๆถ้าเล่นแบบไม่อัดคลิปเนี่ยอาจจะมูฟแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> มูฟได้มูฟนะ เดี๋ยวโดนดูดคืน ว้ายนี่อย่างนั้นโอ้โหแล้วมาไม่เหมือนกันด้วย มาไม่โอ้โห88 88ขอเป็น Y มาสัก2แถวได้ไหม ถ้า Y เข้ามา2แถวนะคุณผู้ชมเราจะได้รีสปินนะ อีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้เรารอลุ้นกันก่อน กริ๊ง กริ๊ง โอ้ Y มา Y มา Y โอ้คุณผู้ชม เสียดายวายด้านบนน่ะ ไปกันต่อนะ นะ ไปกันต่อนะ นะ <laughs> ข้างบนเนี่ยเขาน่าจะแรนดอมมาให้เราได้บ้างนะ คุณผู้ชม โอ้โห วาย มุกตกใจ88เนี่ย เรา นี่ เป็นวายมา บวกมา36ได้อยู่ ได้อยู่ คุณผู้ชม มุกลืมบอกตอนเนี้ย คือมุกมีอะไรจะบอกคุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมกดติดตามแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ ถ้าใครแบบยังไม่กดเนาะ แบบอยากขอเกมไหนของค่ายไหนก็ขอกันเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook นะ ชื่อว่ามุกกี้หวานเจี๊ยบนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมุกจะทิ้งลิงก์ด้านล่างให้เนาะ ทุกคนจะได้สะดวกตามไปเลย กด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 เลย ตอนนี้คือ เงียบแล้วนะ เกมของเรา โอ้เสียดายอะแถว3อะ มันผิดพลาดได้ยังไง ผิดพลาดได้ยังไง ได้ยังไง โอ้เป็นวายมามุก นี่ไงเรา respin เลย ขอคันใจเยอะๆคันใจเยอะๆครับ โอ้ได้เป็นบาร์กับอันนี้มาแทนมุกไปบอกเลยว่า ถ้าเป็นเพชรเข้านะ โอ้โห เป็นเพชรเข้านะ บอกเลยว่าเพชรย้อม เพชรย้อม <laughs> เกลียดตัวเองอ่ะ โอ้นี่ไงวายมาอีกแล้ว2ตัว respin ขอกันจ่ายเยอะๆ ขอเป็นเพชร เพชรตรงกลาง เพชร โอ้เป็นเพชรจริงๆ คุณผู้ชม บอกมา240 มันต้องอย่างนี้ เห็นไหม เป็นเพชรจริงๆ เป็นเพชรจริงๆไหมล่ะ วาย แต่ว่ามันมีการจ่ายนะ มุกบอกเลยว่าถ้ามุกได้มังกร3ตัวนี่ มุกจะ move on ฉันแค่ต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on ต้องร้องอย่างนี้ไหมทุกคน <laughs> โอ้สู ลองก็มาถือ อู้บวกมา100ซาว เฮ้ย144เมื่อกี้ได้อยู่ได้อยู่ ไปกันต่อ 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 เดี๋ยวอีกหน่อยมุกจะขยับเบ็ดแล้วทุกคน เพราะว่า มันเริ่มหนิงแล้ว หนิงหนิงแล้ว ขยับเบ็ดขึ้นแล้วกัน ตึก เป็น 35ไปทุกคนไป ค่อยๆขยับไปนะทุกคน ต้นเดือนแล้วก็ ใช้ โอ้โห เสียดายถ้าเหรียญเขียวมาแถวที่3นะ แถวแรกอะไรเรา แถวที่3บนสุดนะบอกเลย แตกยับมา แตกยับมา อ่ะ ไปต่อ มังกรโอ้โห นี่โอ้นี่ไงเหรียญมาแล้วคุณผู้ชม รอบนี้เราบวกไป180เราได้บาร์สีม่วงมาด้วยโอ้โห88บอกเลยว่าถ้า88มาตรงกลางนี่ มาตรงกลางนี่ เด็ดไปเลย เด็ดไปเลยแต่ว่าเขาไม่มา โอ้โห เสียดายนะ ตึงนี่ได้เป็นวายมาเสียดายเนาะน่าจะมาแถวแรกด้วยถ้ามาแถวแรกก็เราได้รีสปินอีกหนึ่งครั้ง โบนัสมาล่อตาอีกแล้ว เสียดายนะ เขาน่าจะมาพร้อมกันเลย โอ้ข้างบนแรนดอมอะไรเนี่ยโอ้เสียดายไม่ได้อีกแล้วถ้าได้สีแดงนี่เป็น ไมเนอร์นี่โอ้มุก happy เลยนะเนี่ย แต่ว่าเขาเลื่อนผ่านไปนะคุณผู้ชม นี่ได้บาร์มานิดหน่อยบอกว่า30ได้อยู่ได้อยู่ไม่ถือว่าน่าเกลียด โอ้เหรียญค่ะแถว3เท่านั้น คือรายการจ่ายของเกมนี้มันง่ายนะคุณผู้ชมแค่สัญลักษณ์เหมือนกันนิ้วเพชร หูเพชรย้อมเลย <laughs> เกลียดตัวเองอะ <laughs> จริงจังทีไรจังไรทุกทีนะคุณผู้ชมมุกอะ ไปกันต่อ หุย เริ่มนิ่งไปแล้วอะ โอ้โบนัสค่ะแถว3มุกไม่มั่นใจนะว่าถ้าเขามาเขาต้องมาเรียงกันด้วยไหมคุณผู้ชมแต่ถ้ามาแบบนี้ไม่น่าได้มั้งเนาะน่าจะต้องเรียงกันด้วย วายโอ้ บวกเหรียญกับบาร์บวกมา165ได้อยู่ ไม่ถือว่าน่าเกลียด โอ้เหรียญสลับที่เท่านั้นเองอะเหรียญแถว3อะ ไปต่อ ขอเป็น88มาเร็ว โอ้ได้เป็น Y มาแทน88ต้องเข้าแล้วลูก88ต้องเข้าแล้วอู้โบนัสค่ะแถวแรก เสียดายจัง ฮ่า เสียดายจัง ไปต่อนะคุณผู้ชม อู้ อู้ ไปหมุนไปเรื่อยๆเลยตอนนี้โอ้มังกรมา2ตัว respin เลยแถว3แถว3มังกรมุกขอเป็นมังกรอู้ไม่ได้มังกร อู้ถ้าได้มังกรนี่ขนลุกวาบๆเลยนะคุณผู้ชม ไป ถ้าได้มังกรนี่เซาเลยนะเซาเล่นเลยนะบอกเลยว่าเซาเล่นเลย เซาเล่นเลย ไปต่อ มึบมับมึบมับเขาจับเขาจี <laughs> แล้วคุณผู้ชมเราก็หมุนกันมานานมากแล้วเนาะตอนนี้มุกขยับเบ็ดไปเลย มุก0แล้ว อ่ะเป็น49แล้วกันเนาะไป ลองดูนะว่าขยับแล้วมันจะเป็นประมาณไหนนะคุณผู้ชมแรกๆมาดีนะเนี่ยจะมาแผ่วปลายไม่ได้นะลูก แผ่วปลายไม่ได้นะลูก ไปเลย มังกรลูกมังกรสัก3ตัว ถ้ามังกรมานี่มุกบอกเลยว่ามุกจะ move on <laughs> ถ้าจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป ให้ได้เริ่มใหม่ อุ้ยเหลือ 1,000 แล้วนะหมุนไปหมุนมาว่าไม่ได้ อู้เพชรเขาสลับที่ ใจร้าย ได้เป็นบาร์มาไปต่อนะ ข้างบนแรนดอมอีกแล้วคุณผู้ชมเนี่ย ข้างบนแรนดอมอีกแล้วโอ้โหไม่ได้อะไรเลย หมุนบ่อยนะอีกจำนวนข้างบนน่ะแต่ว่าเราไม่ได้คุณผู้ชมโบเบ๋ <laughs> โอ้ยโบนัสมุกคิดว่าเรา อยากได้โบนัสอีกสักครั้งอยู่นะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้อีกไหม นี่ วายมาไปเลย นี่วายมาอีกแต่ว่าไม่มีการจ่ายคุณผู้ชม นี่ <laughs> นี่ เป็นจังไหนล่ะเงียบไปเลยบัดนี้เหลือ700แล้วคุณผู้ชม เหลือน้อยแล้วนะ ขอดีๆหน่อยนะพี่สิงโต สิงโตอะไรล่ะมังกร สิงโตอะไรล่ะมังกร โหเหรียญน่าจะมาอยู่แถว3ไม่ใช่แถว3ที่แถวล่าง แล้วนี่ก็พูดมั่วไปเลย โอ้88เสียดายอ่ะอันนี้น่าจะเป็น88แต่มาแบบนี้มุกไม่มั่นใจว่าเขาจะจ่ายไหม เอาโบนัสมาเฉยคุณผู้ชมมุกบอกแล้วว่าถ้ามุกได้โบนัสครั้งนี้มุกจะ move มุกจะ move เปิดอันนี้อันกลางนี่แหละ สีน้ำเงินคุณผู้ชม โอ้อันนี้เขาต้องเปิดไปเรื่อยๆหรือเปล่าจนกว่าแบบเราจะได้เหรียญที่สีเหมือนกันเนาะมุกคิดว่านะ เปิดเป็นแดงมุกบอกเลยว่า ถ้าเป็นสีแดงนะอู้สีแดงมา2อันแล้ว สีแดงมา2อันแล้ว อันนี้ปะ อันนี้แล้วกัน โอ้เป็นสีน้ำเงินทุกคนเราได้จำนวนเงินของสีน้ำเงินบวกมา 1,862 คุณผู้ชม โอ้ถ้าเราได้สีแดงนี่น่าจะแจ่มว้าวอยู่เนาะมุกคิดว่าเกมนี้เอาไว้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะถ้าใครอยากร่วมสนุกก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างไปร่วมสนุกกันได้แล้วสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมบ๊ายบาย